แน่นอนค่ะ ทางด้านพลเอกทิติชัยเทียนทองรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะก็ได้ลงพื้นที่นะคะไปติดตามพร้อมคณะเลยไปติดตามโครงการขุดลอกแม่น้ำกกบริเวณหาดเชียงรายตำบลริมกกอำเภอเมืองแล้วก็จุด เป็นจุดชุมชนนะคะหัวฝายตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเพื่อไปติดตามความคืบหน้าของโครงการซึ่งดำเนินการโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยค่ะคือทั้งนี้เองเนี่ยไปเพิ่มประสิทธิภาพนะคะเรื่องของการระบายน้ำในพื้นที่ไปลดความเสี่ยงจากอุทกภัยช่วงฤดูฝนบรรเทาปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากค่ะอีกทั้งก็เป็นเรื่องของการปรับภูมิทัศน์ในบริเวณหาดเชียงรายให้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนไปสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนมากที่สุดขณะเดียวกันนะคะยังเป็นการประเมินผลการดำเนินงานของหน่วยในพื้นที่ในภารกิจพัฒนาพื้นที่แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนพร้อมทั้งให้คำแนะนำในการปรับปรุงการขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดตามนโยบายของกองบัญชาการกองทัพไทยก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เรื่องของน้ำท่วมซ้ำซากเกิดขึ้นอีกนะคะอย่างที่บอกไปเกินหลายหน่วยงานก็บูรณาการร่วมกันรวมถึงการลดปัญหาเรื่องของมลภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ